เป็นอีกหนึ่งแนวทางการตกแต่งนะฮะ Yaris Cross นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้เป็นชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุด Drive 68 นะครับผม ในชุดจะมีทั้งหมด 7 รายการรอบคันนะครับ ด้านหน้านะครับผมเป็นสเกิร์ตนะฮะมาพร้อมกับตัวอักษร Drive 68 นะครับผมแล้วก็สเกิร์ตข้างซ้ายขวานะครับผมและยังมาพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับผมที่ตัดด้วยสีบลอนด์รับกับด้านหน้าอย่างสวยงามนะครับผมเดิมนะฮะชุดนี้นะครับผมจะมีตัดสีแดงด้วยนะครับผม ลูกค้าขอแบบเรียบหรูนะครับผมไม่ตัดแดงตัดเฉพาะสีบลอนด์แล้วก็สีดำด้านเท่านั้นนะครับ เสริมให้รถดูสปอร์ตและดูใหญ่มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับผมจากรายการที่พูดมาทั้งหมดนะฮะก็จะมีตัวเบ้าตัดหมอกนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามาจากตัวชุดด้วยนะครับผมและตอนนี้นะฮะทางร้านของเราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ จองช่วงนี้นะฮะจะมีตัวสปอยเลอร์ด้านบนนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสปอยเลอร์เสริมนะครับ เพิ่มเติมความสปอร์ตและก็ดักช่องลมได้เป็นอย่างดีนะฮะตัวนี้แถมฟรีไปในชุดด้วยนะครับผมท่านใดสนใจติดตั้งนะครับ สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับ